ปอกยังไงให้ได้สี่แสก <laughs> สี่แฉก <laughs> ขอบคุณนะคะคุณย่า น้องดานะคะ Thank you so much I love you นะคะ ทุก love ทุกไลค์นะคะ ที่อยู่ข้างบนนะคะ banana นะคะ กล้วยกล้วยกล้วย <laughs> มากินกินกล้วยค่ะ กินกล้วย ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ทุก love ทุกไลค์นะคะ Thank you so much นะคะ ซื้อแบบนี้ก็ดีนะ ถ้าซื้อเป็นหวีนะ เป็นหวีอ่ะ มันกินไม่หมดนะ แล้วมันก็จะหวาน มันสุกไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันมันจะหวานมาก กินไม่ไหว แบบนี้กินสองลูกก็อิ่มละ ลูกเดียวก็พอ กล้วยกล้วยหอม กล้วยหอม อร่อย อร่อย ขอเวลาอีกสิบวินาทีนะคะ เดี๋ยวจะลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ใครมีธุระอะไรก็ จัดสรรได้เลยนะคะ ขอบคุณคุณยายนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ สิบวินาทีเก๋จะขออนุญาตขอตัวลงก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะคุณยาย อ้าว เครื่องนี้ไม่วิ่ง ขอบคุณคุณประสมพรนะคะ ยายเล็กขอบคุณนะคะ สงสัยน้องดาหิวข้าว <laughs> ย่าย่าย่า <laughs> ย่าเหลียว ย่าเหลียวก็ยกใจให้นะคะ ย่าบุหลันบอกสงสัยน้องดาหิวข้าว ใช่ได้เวลาน้องดากินข้าวใช่ไหมใช่ประมาณนี้แหละ ขอบคุณนะคะ เอพีพรพร ย่าเหลียว ย่าบุหลัน โอเคค่ะ โบกมือ bye bye ได้เลยนะคะ See you again tomorrow นะคะ Thank you so much นะคะสำหรับมื้อเที่ยงวันนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาทำแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็ขนมจีน มีแอปเปิลมีขนมใส่ไส้ มีกล้วยนะคะ กล้วย ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ bye bye ค่ะ bye bye thank you so much นะคะ ขอบคุณน้องดานะคะ น้องดาไปกินข้าวค่ะ น้องดา <laughs> bye bye ค่ะ bye bye ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ขอบคุณย่าเหลียวนะคะ คุณย่านะคะ คุณย่ายายเล็กนะคะ คุณยาย ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ <laughs> ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ